ยเจ้าเพื่อนยาก ไหนจากไปเจอบัวลอย อิหยังนั่น หึ
อันนี้สีขาว เมื่อกี้สีเขียวนะเขียวม่วงขาว
มีจักสีเฮ็ดจักสี
สีเขียวได้จาก
เขาเอิ้นอิหยังไงบัวลอย
ทับทิมกรอบ
โอ้ ทับทิมกรอบ
มันเหมือนบัวลอยนั่นแหละแต่เราใส่มันแก้วเข้าไป
อ้าว
ให้มันมีความกรอบก็เลยเรียกทับทิมกรอบ
เหรอ แล้วแล้วนะ
ยัง รอน้ำเชื่อม
อยู่ไสน้ำเชื่อม
กะทิอยู่ตัก
ฮะ
เจ้าซื้อกะทิ
โอ้ ไปซื้อไสน้อ
ไม่มีจานของสั่งช่วยบุกไป
บ่เคยไป
ไม่เคยไปกับใส่อยู่
อันนี้มันสุกแล้วบ่
อย่าคนคน
ใส่คนดิ เออ คืออยู่ตั่วเนาะ บัดนี้เขาเอาอิหยัง เอากะทิ เอาอิหยังมาใส่บ่บัดนี้
เฮ็ดน้ำกะทิคือขนมหวานทั่วไปนี่แหละพอใส่กะทิมันจะเสียของมันจืดใช่ไหม
อ๋อ เหรอ นี่อันนี้เหลือบ่นี่
เดี๋ยวไปแซ่ยังแบบนี้
โอ้ มันแก้วข้อย มันกำลังร้อน มันกำลังฟู กำลังลอย คล้ายคล้ายบัวลอยไข่หวานเนาะ มันลอยเด้อ
น่าจะแบบไม่ซุกมันเนาะ
ลอยลอย
อร่อยอร่อยอร่อย
อืม เอียดเลย จากหลังการถ่ายทำ กรอบดี อืม
เด็กคน
อืมยังหา
เด็กคน
คือ บัวลอยไข่หวานไข่ลอย ทับทิมกรอบเหมือนบัวลอย
อู้กรอบเลย
โอ้ยไหน
สีขาว
โอ้ เก่งเนาะเจ้านี่ เฮ็ดเป็นเบิดคุแนวเนาะ เฮ็ดเป็นบ่ได้อย่างเดียวเฮ็ดลูกเป็น มามา อืม น็อกน้ำเย็น สุดยอด เอ้อ
แล้วก็เหยียบหัว
โอ้ ลูกใหญ่
ปั่นคือจะฟ้องเนาะ
เจ้าอะ
ปั่นใหญ่โพด
โอ้ ลูกขี้เหร่จังใหญ่ มันไข่
ว่าให้ปั่นเออ
ต่อไปก็คือเราสิไปเฮ็ดไอ้น้ำกะทิบัดนี้ เอาบัวลอยใส่เฮ็ดกะทิหวานหวานแหน่จักหน่อยก็ ทับทิมกรอบใส่กินได้เลย ลงมือโลดล่ะบาดนี้ วิถีชีวิตคนอีสาน